สวัสดีครับ เคยรู้สึกกังวลใจไหมครับ เวลาที่เห็นใครสักคนที่เรารักดูเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเราจะอยู่เคียงข้าง และเป็นกำลังใจให้คนใกล้ตัวที่กำลังเผชิญกับภาวะซึมเศร้าได้ยังไงบ้าง ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่มันก็เริ่มจากความรู้สึกสังหรณ์ใจเล็กๆ ในใจเราเนี่ยแหละ ที่ เอ๊ะทำไมคนที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนในครอบครัวหรือแฟน เขาดูไม่เหมือนเดิมเลยนะ ความรู้สึกเอะใจตรงนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีช่วยเหลือกันเนี่ย สิ่งแรกเลยที่ต้องทำคือการทำความเข้าใจก่อนเลยว่า ภาวะซึมเศร้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเศร้าๆทั่วไปนะ มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ คือต้องย้ำตรงนี้กันชัดๆเลยนะครับว่า ภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันคืออาการป่วยทางการแพทย์อย่างหนึ่งเลยนะ มันส่งผลกระทบไปหมดเลย ทั้งความรู้สึกความคิดการกระทำของคนคนหนึ่ง และที่สำคัญที่สุด มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเลือกที่จะเป็น แล้วก็ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแออะไรทั้งนั้นเลยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัย อ้าว แล้วที่เศร้าๆกันอยู่เนี่ย มันต่างจากซึมเศร้ายังไง คือถ้าให้ดูง่ายๆเลยนะ มันต่างกันชัดๆที่สองเรื่องครับ คือระยะเวลากับผลกระทบ ความเศร้าเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เป็นเรื่องชั่วคราวไม่ได้ทำให้ชีวิตประจำวันเราพังลงไป แต่ภาวะซึมเศร้านี่สิครับ มันอยู่กับเรานานเป็นสัปดาห์สัปดาห์หรือเป็นเดือนเดือนๆแล้วมันกระทบการใช้ชีวิตแบบเต็มๆเลย โอเค พอเราเข้าใจภาพรวมของภาวะซึมเศร้ากันแล้ว ทีนี้มาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยดีกว่าว่า แล้วเราในฐานะคนข้างๆ เนี่ย จะทำอะไรได้บ้าง ที่มันเป็นการช่วยเหลือที่เป็นประโยชน์จริง ๆ หลักๆ เลยนะครับ มีเสาหลักอยู่ สี่ ข้อที่อยากให้จำไว้เลย ข้อแรกคือการฟังครับ แต่เป็นการฟังแบบเข้าอกเข้าใจจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ฟังผ่านๆ แต่คือพยายามเข้าไปอยู่ในโลกของเขาเลย ข้อ สอง คือเสนอความช่วยเหลือแบบชัดๆ ไปเลย แทนที่จะถามลอยๆว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ซึ่งเขามักจะตอบว่าไม่มี ลองเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวเราซื้อข้าวเข้าไปให้นะ ไปหาหมอด้วยกันไหม แบบนี้จะดีกว่าเยอะเลยครับ ข้อ สาม ให้กำลังใจได้ แต่ห้ามกดดันเด็ดขาด และข้อสุดท้าย ข้อนี้สำคัญมากๆ คือต้องอดทนครับ เพราะการฟื้นตัวมันต้องใช้เวลาจริง ๆ เอาล่ะ นอกจากเรื่องที่ควรทำแล้วเนี่ย มันก็มีฝั่งของสิ่งที่ไม่ควรทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เพราะบางทีความตั้งใจดีของเราเนี่ยอาจจะกลายเป็นทำร้ายเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยก็ได้ พวกนี้คือกับดักเลยครับที่ต้องระวังมากๆ อย่างแรกเลยคือ ไปมองว่าความรู้สึกของเขาเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือพยายามยื่นวิธีแก้ง่าย ๆ เช่น ไปออกกำลังกายสิ อะไรแบบนี้ หรือที่แย่ไปกว่านั้นคือเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ดูคนนั้นสิลำบากกว่าอีก แล้วก็อย่าทำให้มันเป็นเรื่องของเรานะครับ และที่สำคัญสุดๆเลย คือการไปกดดันให้เขาสู้ๆสิ ร่าเริงหน่อยคำพูดพวกนี้แหละครับ ที่จะยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีใครเข้าใจ มาถึงคำพูดสุดคลาสสิกเลยครับ แค่คิดบวกสิ โอ้โห ฟังดูเหมือนดีใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วคำนี้มันเหมือนเราไปบอกเขาว่า ความเจ็บปวดของเธอไม่จริงหรอก มันเป็นการมองข้ามไปเลยว่าภาวะซึมเศร้าเนี่ย มันมีเรื่องของสารเคมีในสมองเข้ามาเกี่ยวด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องทัศนคติที่เปลี่ยนกันได้ง่าย ๆ แล้วก็อีกคำหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอะนะคำพูดนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้เขาลังเลที่จะไปหาหมอ หรือไปพบผู้เชี่ยวชาญ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ภาวะนี้มันต้องการการดูแลรักษาที่ถูกต้องนะครับ ถึงจะดีขึ้นได้ ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่หัวใจสำคัญของการช่วยเหลือเลยครับ นั่นก็คือการพาเขาไปสู่กระบวนการรักษาที่ถูกต้อง การช่วยชี้แนะให้เขาได้ไปพบผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ถือเป็นการแสดงความรักและความห่วงใยที่ดีที่สุดแล้วครับ แล้วรู้ไหมคะว่า แค่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราเนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลยนะ อย่างเช่นการที่เราบอกว่า เดี๋ยวเราช่วยหาข้อมูลนักบำบัดให้นะ หรือเดี๋ยวเราโทรนัดให้เอาไหม แค่นี้ล่ะครับ มันเหมือนเราช่วยทลายกำแพงที่มองไม่เห็นให้เขาเลย เพราะต้องเข้าใจว่าลำพังแค่ตัวโรคเนี่ย มันก็ทำให้เขาหมดแรง หมดหวัง จนไม่มีกำลังจะเริ่มต้นทำอะไรด้วยตัวเองแล้วครับ แล้วจะเริ่มคุยเรื่องนี้ยังไงดีล่ะ มันดูเป็นเรื่องยากเนาะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะครับ อย่างแรกเลยคือหาจังหวะที่มันสงบสงบเป็นส่วนตัวหน่อย แล้วเวลาพูดให้เริ่มจากความรู้สึกของเรา ไม่ใช่ไปตัดสินเขา เช่น ช่วงนี้เราเป็นห่วงเธอนะ แล้วย้ำกับเขาไปเลยว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราอยู่ทีมเดียวกันนะ เราอยู่ข้างเธอเสมอ และสุดท้ายพยายามช่วยปรับมุมมองให้เขารู้สึกว่าการไปหาหมอเนี่ย มันคือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งนะ ไม่ใช่ความอ่อนแอ และสุดท้ายจริง ๆ ครับ เรื่องนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ คือเรื่องของตัวเราเองครับ สุขภาพใจของคนที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ต้องจำไว้เลยว่าการช่วยเหลือคนป่วยซึมเศร้า มันเหมือนการวิ่งมาราธอนครับ ไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร มันยาวนานและใช้พลังงานเยอะมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลใจตัวเองด้วย ต้องมีขอบเขตของเรา และต้องหาคนที่รับฟังเราเหมือนกัน เพราะเราจะไปช่วยคนอื่นได้ ก็ต่อเมื่อเรายังไหว ยังไม่หมดแรงไปซะก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า บางที พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะมอบให้คนข้างๆได้ มันอาจจะไม่ได้มาจากไหนไกลเลย แต่มันอาจจะเริ่มต้นง่าย ๆ จากความเข้าใจของเรานี่เอง หรือเปล่านะครับ